ก็ขอกล่าวสวัสดีอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนายไทเกอร์1234วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการ สร้างลิฟต์โดยไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ สิ่งที่ต้องทำง่ายๆเลยนะครับ ใครก็ตามที่ทำไม่เป็นถือว่าโง่มากเลยนะครับ เพราะลิฟต์ที่ผมจะทำให้คุณดูนั้น ง่ายยิ่งกว่าทำอะไรเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีที่ว่า น้ำนะครับ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ และอย่าลืมของหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือ ที่กั้น อย่างที่หนึ่งผมจะให้คุณวางบล็อกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และแล้วแต่คุณจะทำสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเลย ดูเหมือนจะมีซอมบี้ ก็ขอความขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมา เสร็จแล้วก็กั้นมันไว้ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วคุณก็ใส่น้ำเข้าไป แค่นี้คุณก็ได้ลิฟต์ที่แสนจะง่ายดายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จงดูที่ทำและลองสร้างดู มันดีกับคุณนะ ต่อไป ผมจะสาธิตสูตรโกง สูตรโกงอันนี้ ผมจะใช้สู้กับซอมบี้ แต่ก่อนอื่น ผมคงจะขอเอนชานดาบซะก่อนนะครับ โอ้และทำไมอีกตัว ผมจึงจะหยุดเวลาเอาไว้ ผมขอ enchant เท่านี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบ enchant นะครับ เมื่อลองเอาไปตีดูแล้ว ใช้ได้ผลมากเลยนะครับ และถ้าพวกคุณอยากได้ Minecraft แบบนี้ ให้พวกคุณใช้ Play Store หรือ App Store ก็ได้พิมพ์ว่า Toolbox for Minecraft PE และให้กดรูปที่มันเขียนว่า Toolbox นะครับ สูตรโกงอันนี้ใช้ได้ผลสุดๆเลยแหละครับ ผมสามารถเลื่อนเวลาหยุดเวลา หรือใช้ game speed ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หากใครอยากได้ Minecraft แบบนี้ โหลดได้เลยนะครับ มันยังไม่หาย และถ้าเกิดมีให้อัปเดต ให้คุณอัปเดต Minecraft ให้เป็น 14.1 เป็น 14.3 และ Block Launcher แล้วคุณก็ต้องโหลด Block Launcher ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเล่นได้ ก็ขอจบการ Enchant เท่านี้ แล้วผมก็คงจะต้องหยุดการ แล้วดูนะครับ ผมจะไปสู้กับซอมบี้ที่อยู่ใกล้ๆ โดยใช้ Survival แต่จะเปิดโหมด Fly เอาไว้ นู่นไงครับ มีซอมบี้เข้ามาใกล้ผมหนึ่งตัวแล้ว ผมก็จะเข้าไปหามันแล้วก็ตีมัน เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับผลลัพธ์ที่ได้มาของดาบอันนี้ แต่ผมคงจะต้องใช้เจ้านี่ก่อน ตอนนี้หัวใจผมกำลังพุ่งขึ้นมา มี creeper อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีแมงมุมอยู่ด้วย อย่ามาระเบิด ก็คงต้องขอขอบคุณ creeper ที่ระเบิดให้ดินตก นั่นคือสิ่งที่ทุกคนรู้จักก็คือ skeleton ยิงพลาดนะ และนี่ก็คือหมูมาแล้ว ผมเป็นคนชั่วนะครับ ผมจึงขอต่อเล่น โอ้โห ผมจะขอมดให้กับ skeleton และจะขออีที่สเปนมด ตอนนี้ผมเกลียดเจ้าตัวของเรานะครับ ผมจึงจะขอคือ โกเลม ตัวเป็นเป็ด นี่ดูเหมือนจะมี คุณ creeper เข้ามาสองตัวแล้วนะครับ ผมต้องไปล่ออีกตัวมา แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างๆโอ้นั่นคือ creeper creeper ตอนนี้หน่อย มาหาป๋านะ ป๋าอยู่นี่ creeper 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 โอ้ Iron Golem จัดการมัน ไอ Iron Golem สั่งให้ไปจัดการมันแล้ว โอ้ยคือโดน โอ้ย น้อง Golem ก็ อ๋ออยู่ในน้ำไม่ได้ น้อง Golem น้อง Golem น้อง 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 Golem โดมันเลย โดมัน โดมัน 99 บวกไว้สิ ไม่มีวันหมดอะ ดูกูสีมาให้เยอะเลย ว้าว Creeper go Creeper ระเบิดเลย Creeper เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อย สั่งให้มันระเบิดให้ไฟ มีไฟสีสองเลย จะได้ก็จะนะ ไม่ แบบซูลบินแน่ Creeper ระเบิดเลย เฮ้ยสามขึ้นบก แปด ทำยาไปใต้น้ำ ดูนะครับผมจะทำการดำน้ำ ผมดำน้ำได้นานนะครับ